สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวสินใจชัยสงคราม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยค่ะ
นางสาวสีค่ะซึ่งราตรีแห่งความสวยงามค่ำคืนนี้นะคะก็คงจะ ทำให้หลายๆท่านนะคะรู้สึกเพลิดเพลินกับค่วามสวยงามบนเวทีแห่งนี้นะคะ
ใช ถูกต้องที่สุดเลยนะครับวันนี้กับความสวยงามของริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วก็ความสวยงามนะครับของเหล่าผู้เข้าประกวดนะครับทั้ง 28 ท่านเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ชมกันอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะทั้งบริเวณด้านหน้าเวทีแล้วก็สิ่งที่ปรากฏบนจอนะคะ
ใช่
ในขณะนี้กรรมการทุกท่านก็กำลังได้บันทึกข้อมูลราคาของนางงามแต่ละสาวงามผู้เข้าประกวดแต่ละหมายเลขนะคะ
ใช่แล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับการจัดงานในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดีนะครับที่ให้การสนับสนุนกับการประกวดนางนพมาศของเราในปีนี้ครับผม
ค่ะมีใครบ้างคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเลยนะครับสำหรับบริษัทนะครับ OCC จำกัดมหาชนนะครับร่วมกับศูนย์ความงามคัฟเวอร์มาร์ค
ค่ะ ชุมชนอำพร2เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะแหมมากับเลข1นี่โชคดีเลยนะคะ
ครับผมนะฮะเสียง
บอกแล้วค่ะว่าเราจะทำให้ท่านตื่นเต้นนะคะไม่ให้เรียงลำดับเลยละค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับยังเหลืออีกกี่ท่านครับ
ยังเหลืออีกนะคะ
2 ท่าน
1 2 3 ค่ะ
อ๋ออีก 3ท่านใช่ไหม
ค่ะ
ต่อเลยนะครับทั้ง23 ชุมชนนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับประธานชุมชนทั้ง23 ชุมชนนะครับร่วมโหวตให้คะแนนนะครับเพื่อคัดเลือกว่าใครจะเป็นสาวงามที่ได้เป็นขวัญใจชุมชนนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับประธานชุมชนทั้ง23 ชุมชนที่หน้าเวทีครับ เป็นไงบ้างครับสาวงามนะครับผู้เข้าประกวดของเรานะครับถูกอกถูกใจนะฮะสำหรับพ่อแม่พี่น้องแต่ละท่านกันหรือเปล่านะครับวันนี้รักใครเชียร์ใครนะครับ มองกันได้
ฟังทีหนึ่งนะคะอีกทีหนึ่งค่ะคำถามนะคะในปัจจุบันมีเด็กไทยติดเกมและทีวีมากคุณจะมีวิธีการแนะนำอย่างไรให้แก่เด็กๆเหล่านั้นค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ดิฉันคิดว่าน่าจะให้ผู้ปกครองสนใจเด็กมากกว่านี้ เพราะว่าเด็กบางคนอาจจะแบบพ่อแม่ไม่มีเวลาดูแลลูกๆอะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับหมายเลข 22 นะคะ ก็ต่อไปเลยนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นยังไงแล้วเข้ามาถึงรอบสุด้ท้ายแล้วนะ
สั นๆได้ใจความนะครับสั้นๆได้ใจความนะครับลำดับต่อไปครับหมายเลข18ครับนางสาวขวัญตาวงตาแสงครับเลือก2 คำถามครับ
ให้เลือก ค่ะ
ขอ2คำถามครับ ขอบคุณครับนะฮะ คำถามของเรานะครับ เชิญข้างหน้านิดนึงนะครับ คำถามของเราครับถามว่า ถ้าหากต้องการให้เทศบาลเมืองนครพนม เป็นเมืองน่าอยู่ คุณมีวิธีการเชิญชวนให้ประชาชนในเขตเทศบาล ทำอย่างไรบ้าง ถามอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าหากต้องการให้เทศบาลเมืองนครพนมเป็นเมืองน่าอยู่ คุณมีวิธีการเชิญชวนให้ประชาชนในเขตเทศบาลทำอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ตามทัศนคติของดิฉันนะคะ ดิฉันคิดว่าเทศบาลควรประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานเทศกาลต่างๆ เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคีให้เกิดในชุมชน ก็จะทำให้เทศบาลเมืองนครพนมเป็นสิ่งที่น่าอยู่ และทุกคนของอำเภอ ของจังหวัดนครพนม ก็จะเป็นเมืองที่น่าอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะนี่แหละนะครับก็เป็นความคิดเห็นนะครับของนะสาวงามผู้ประกวดของเราทั้ง3ท่านผู้เข้ารอบสุดท้ายนะครับในครั้งนี้ด้วยนะฮะ และตอนนี้นะฮะเราก็คงจะให้ทางคณะกรรมการได้พิจารณาตัดสินแหละนะครับว่าใครนะฮะในหนึ่งในนี้นะฮะจะเป็นนะครับสาวงามที่ได้รับรางวัลนางนพมาศประจำปีนะฮะ2552
ใช่แล้ว ค่ะ
กับงานประเพณีลอยกระทงของจังหวัดนครพนมของเราครับ
ค่ะก็ต้องคณะกรรมการท่านได้ให้คะแนนแล้วแล้วคอมพิวเตอร์เรากำลังประมวลผลอยู่
ถูกต้องเลยนะครับตอนนี้นะฮะถามน้องคนแรกดีกว่าหมายเลข18ครับความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมตอนนี้อยากจะพูดอยากจะกล่าวอะไรนะครับบอกกับพ่อแม่พี่น้องชาวนครพนมครับ
ก็อยากขอบคุณนะคะ ท่านประธานผู้จัดงานนะคะ ที่ทำให้เกิดการ จัดงานวันลอยกระทงในวันนี้นะคะ แล้วก็สร้างความรักความสามัคคีให้คนในจังหวัดนครพนมค่ะ
ครับผมนะฮะขอบคุณมากเลย
มีทั้งกองเชียร์อะไรต่างๆกองเชียร์อยู่ที่ไหนคะหมาย
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับใครเชียร์หมายเลข 18ขอเสียงหน่อยครับ
กองเชียร์ของหมายเลข 28 ที่ไหนคะ
โอ้โหนะกองเชียร์ล้นหลามกันเลยนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยน้องเขามองไม่เห็นแล้วรู้สึกตาลายไปหมดแล้วบนเวที
นะฮะต่อไปคำถามเดียวกัน
อ่ะ
ถามน้องหมายเลข3ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
เนี่ย
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ขอกราบขอบคุณคณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมที่ได้มาให้กำลังใจค่ะ
ครับผมนะฮะขอเสียงเชียร์หมายเลข3หน่อยครับ นี่นะครับต่อไปครับหมายเลข22ของเราคำถามเดียวกัน
เอาไหม ใช่แล้วค่ะเอ๊ะทำไมต้องใช้คำถามเดียวกันเนี่ย
นะ คำถามเดียวกันไงฮะเราจะได้บอกว่าเท่าเทียมกันหน่อยนะฮะ
อ๋อขอบคุณนะคะวันนี้ดิฉันดีใจและ ภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ขึ้นมาในเวทีนี้ ในวันนี้ถ้าไม่ได้เป็นที่หนึ่งในเวทีนี้ก็ขอเป็นที่หนึ่งในใจพี่น้องชาวนครพนมทุกศูนย์คนในเด้อจ้า
นะครับขอเสียงเชียร์หมายเลข22ด้วยนะครับ
ว้าวมีลูกอ้อนด้วยมีอ้อนด้วยไม่ได้เป็นที่หนึ่งอันนี้ขอเป็นที่หนึ่งในใจของนะ
นั่นเองนะครับทั้งสาวสาวงามนะครับนี่แหละนะครับจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่จะได้เป็นนะฮะนางนพมาศประจำปีนะครับ2552ของงานประเพณีลอยกระทงของจังหวัดนครพนมของเราครับพี่ดาวครับ
ค่ะค่ะเอ๊ะคอมพิวเตอร์เราเนี่ยประมวลผลยังไง
คือคอมพิวเตอร์ก็ตื่นเต้นนะฮะ คอมพิวเตอร์นี่ตื่นเต้นเองนะฮะพอดีเห็น
ค่ะ
นะฮะสาวงามเรายืนโชว์นางนพมาศอันดับ2ได้แก่ ใครครับ ใครครับขอเสียงหน่อยใครครับ หมายเลข หมายเลข22ครับนางสาวอภิญญาเหม็นชาครับจากชุมชนวัดสิริพุทธารามส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะจะได้รับรางวัลเป็นเงินสด 5,000 บาทพร้อมสายสะพายนะคะแล้วก็เป็นของที่ระลึกค่ะ
ใช่แล้วนะครับและต้องขอบคุณสำหรับของรางวัลของเราด้วยนะครับที่มอบของที่ระลึกนะครับให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทุกๆท่าน
ขอแสดงความยินดีกับรอง นางนพมาศอันดับ2นะคะได้แก่นางสาวอภิญญาเม้นชาหมายเลข22ค่ะ
ครับผมนะฮะ ตอนนี้ เราเหลือผู้เข้าประกวด2ท่านครับแต่ตอน
ค่ะแน่นอนนะคะ
ใช่นะตอนนี้ต้องให้นะครับทางท่านคณะกรรมการของเรานะครับได้มอบรางวัลนะครับให้กับผู้เข้าประกวดของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับ เรามีของที่ระลึกมอบให้นะฮะเยอะแยะมากมายเลยและต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับบริษัท OCC จำกัดมหาชนนะครับ ร่วมถ่ายรูปนะครับบันทึกภาพกันหน่อยนะครับ
อีกหนึ่งอึดใจนะคะก็จะได้ทราบแล้วนะคะ
ผู้ที่ได้เป็นนางนพมาศประจำปี 2552 ของงานประเพณีลอยกระทงของจังหวัดนครพนมปีนี้ ได้แก่ หมายเลข นางสาว ทัดดวงสอนครับจากงานชุมชนวัดศรีเทพประดิษฐารามส่งเข้าประกวดครับ
แน่นอนค่ะได้รับรางวัลเป็นเงินสด 15,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม